น้ำใครสูง บ่
ไปอยู่บ่อ๋อจมแล้วนะประวัน มามาปล่อยให้เบิ่งเลยนี่ สามสี่ลำนี่ จักเส้นนะประวัน
ใส่หาเส้น
อืมมันเรียนอะไรอย่างน้ำมันหาเส้น เทพนรสิงห์แปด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  อ๋อใส่อาจารย์ตักเลยนี่แปดแปด
แก้กัน
เออใส่กันดู
แก้ไปแก้มานี่ละสองลำนี่
สู้กันดู เทพนรสิงห์
ยี่สิบสี่ธันวานี้กับสามสิบเอ็ดธันวานี้ครับพบกันนะครับ กับทีมงานเรือยาวไม้ดีดหนังยาง
เอาลองลำนั้นลองไหมให้ไอ้เบิ่งดู ทดสอบไหม
หนึ่ง สองไป
อืมลำนี้มันเรียนแล้วนี่
งานนะปรับซ้ายปรับขวาสิ
เอาลำนั้นนะ ลำม่วงนะ ลองลำม่วงไหม คู่ต่อสู้จะปวดมือแล้วนะนะอาจารย์ตัก
อ๋อ โกงเล็กน้อยเล็กน้อยเนาะ
จารย์ตักนาวาจะใส่กับเทพนรสิงห์หนึ่งสองสามไปแล้วเว้ยใส่กันมาด้วยตาโคตานี้ตาโคตาสับเทพนรสิงห์แปดแปดหนีเทพนรสิงห์หนีเทพนรสิงห์หนีเข้าเส้นชัย เทพนรสิงห์เป็นฝ่ายชนะครับเที่ยวนี้
เดี๋ยวนี้เรา
จาร จารย์ตักน้ำไปเป็นลำเนาะ นี่นี่สองลำมีใส่กันเลยนี่
มาโล หาเส้นเหมือนเดิม
เออประวัน ประวันนาวา
เออสติ๊กเกอร์มาส่งมือเด้อ
รู้สึกมั้ย อะไร
สติ๊กเกอร์
เอออยู่กับไปอีกเหรอ
ไม้ผมน้ำไหล ไม้ไผ่ยิงน้ำ
ไหนได้แล้วบ่ลงเลยได้ละ
ให้เลย
ปาวัน สามเออสองลำเอาลงพาย เอาใช้ยางออก น้ำเขาเหือ ประเภทยางห้าเส้น
โจโจแมน
หนึ่งสองสามไปแล้วเว้ย <laughs> เอาไปไปมึงไป ไปมึงไป ดูนั่นน่ะตัวความอยู่นะ
ต่อเด้อต่อเด้อ
เอี่ยง
โอ้หัว
ฮะ
โอนเงินให้นะ
บ่มีเงินโอน
วัดโอนเงินให้ไปนะ
การตักนาวา ไม่แห้งไว้แกออกนะโอ้ใหญ่โพดอันนี้นะ
เอ๊ะ มันมันหัก
หาแนวค้ำ อย่าไปเห็ดแห้งมันถึกพยางเลย อืม เอาลงอีกตำลงอีก เอาไม้ขว้านนะไม้ขว้านหาไม้ขว้านเอาไม้ยังไงก็ได้นะ เป็นท่อนเนี่ยนะ
ตรงนั้นได้ตรงนั้นได้
ไปไปปล่อยไหมปล่อยไหม ปล่อยมันปล่อยไหมปล่อยมัน โอ้ พุ่นดีความมีพุ่นอ่ะ พุ่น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  ลำนี้กูลำนี้ทาสีวันเราค่อยไปลองตัว เอ้ยเฮ้ยความมันเนี่ยหัวไอ้หักมันหัวหักไอ้เปลี่ยนไหม มันทาสีไหมเด้อ เดี๋ยว หมอวัดนาวา ที่เห็นขักนี่เนาะ เออละที่เหลือเอาขี้ไม้อุดเอากาวหยอดแตะไว้ แตะไว้แตะไว้ เออมาตรงเขาจะมีคัตเตอร์แต่งเหรอ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าบ่ได้นะ
ที่แปลว่าบ่ฮักแล้ว
ช่วงนี้น้ำมันช่วงใส่
อืม
ซ่อมแม่ซ่อมแม่ซ่อมแม่ ซ่อมแม่
เดี๋ยว
ลองทุกลำเลยตัว
เดี๋ยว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  อ่าความนี้
อืมใช้กันไม่ดู
ย่านมันลงไป
เป็นกลางนะ สามอย่าง
อ่าที่สามหมด
หนึ่ง
เอฟซีบรรทัด
สองไป
ไป
ไปแล้วเอาแล้วเว้ย